สวัสดีค่ะ มาแล้วนะจ๊ะ เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีกรกฎ กรกฎในเดือนสิงหาคมเดือนนี้จะเป็นเดือนกระดุมพระกระดุมพระแปลว่าการเงิน นะคะ การเงินเป็นไงล่ะ เอาเลย เราเข้าการเงินเลยนะ นะคะ เออ เดือนที่แล้ว มีวันหยุดเยอะทั้งวันพระใหญ่แล้วก็เป็นวันมหามงคลนะคะ เป็นวันครบรอบเอ่อวันพระราชวันเกิดของในหลวงรอสิบนะก็ ถวายพระพรท่านไป ขอให้ท่าน มีความเจริญ ยิ่งยืนนานเนาะ ชาวราศีกรกฎ กล้องมันจะสั่นหน่อยเพราะมันจะมีเจ้าแมวบาลอนมันคอยมานั่ง disturb วุ่นวาย เดี๋ยวจะให้ดู จะให้ชมหน้าก่อนว่าไอ้ตัวยุ่งนี่มันอยู่ตรงนี้ นี่ มันยุ่งมาก เธออะมองสิ ดูนี่นั่นดูสิ ดูสิอย่ามายุ่งกับฉันนะฉันทำงานอยู่ไปได้แล้ว <laughs> กรกฎนะเมื่อกี้เราคุยถึงไหน คุยถึงเรื่องกระดุมพระการเงินใช่ไหมการเงินเป็นเกษตรมั่งมีทรัพย์สินฉลาดเจรจาระวัง เกิด อุบัติเหตุ ดูแลใบหน้าดีๆช่วงนี้อาจจะมีสะเก็ดสะเกิดหรือหรือเกิดอาการเป็นสิวได้สำหรับคน ราศีกรกฎนะใช่ไหม เนี่ยแล้วก็ คดีความ คดีความค้างๆอยู่ก็อาจจะมามีผลในเดือนนี้นะ ระวังผู้ใหญ่หมั่นไส้ ผู้บังคับบัญชา เข้าใจเราผิดนะคะ การเงินดีเด่นนะเดือนเนี้ยนะจับอะไรก็ได้ เต็มร้อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นช่วงเวลาที่หาเงินเก่ง สุขภาพสุขภาพเอ่อ คุณอาจจะมีรายการเข้าโรงพยาบาลนะ เอ่อรักษาโรค ของ ผู้ใหญ่ ที่เป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูเรา อาจจะมี เหตุการณ์ตกทำให้ตกใจ โดยตัวคุณเองก็ควรจะเข้าไปตรวจร่างกายให้ดีด้วยอย่าประมาทนะคะ อย่าประมาท ดาวพันธุ มันเป็นนิดด้วยเดือดร้อนเพราะลูกเมียครอบครัวความมั่นคงในทรัพย์สินอาจจะสั่นคลอนนะคะประกอบกับเมื่อกี้ที่บอกว่าอาจจะมีคดีความที่เคยเกิดขึ้น แล้วก็อาจจะมา เคลียร์กันในเดือนนี้การจัดสรรที่ดิน นะผู้ใหญ่ที่รัก ออชอบกันอยู่ๆก็อาจจะ มาผิดใจกันในเรื่อง ที่ดินทรัพย์สินมรดก เนาะ ใครที่มีอาชีพ อยู่ในบ่อนคาสิโนอาจจะเป็นเมืองนอกนะบ้านเราก็คงไม่อนุญาตให้ทำนะ ก็จะถือว่าช่วงนี้เป็นขาขึ้นนะเป็นขาขึ้นของคุณ เอ่อด้าน สุขภาพคุณสุขภาพผู้ใหญ่มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างที่บอกอะเพราะว่า เอ่อดาวพันธุมันได้ตำแหน่งนิด มันก็ นิดมันแปลว่าอ่อนด้อยถอยหนีพลังมันไม่มี นะคะ ความรักความรักเนี่ยมันสัมพันธ์กับภพมรณะก็บอกว่าอาจใครคนโสดอาจจะได้คู่อยู่ทางไกลหรือติดต่อกันทาง Facebook ติดต่อกันทาง เอ่อออนไลน์แต่ว่า คู่คู่ในช่วงเนี้ย ถ้าเข้ามา ถ้าเป็นเป็นแบบไม่ใช่ไม่ค่อยไม่ใช่คนต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหาย ได้ในหลายๆเรื่องเช่น คู่ไม่คลีนไม่คลีนก็คือหมายความว่ามันมีชนักติดหลังมาอยู่แล้วก็มาหลอกลวงเราว่าไม่มีอะไรแล้วทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วอะไรแบบเนี้ย ก็จะเป็นเป็นลักษณะเนี้ยนะ เออ แต่ถ้าเป็นต่างประเทศก็ จะกลายเป็นว่าราบรื่นแล้วก็สานสัมพันธ์กันได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เอ่อความรักใครที่ อยู่ในโหมดครอบครัวต้องระวังนิดนึงเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ย เขา พักเดินไม่ปกติตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมยาวไปจนถึงนู่นเลยสิบสามพฤศจิกาทั้งพักทั้งมนเนาะ ตรงเนี้ยเขาเรียกอะไร จะเกิดความร้อนรุ่มในบ้านต้องระวังไฟไหม้บ้านไฟไหม้ใจ ป่วยไข้เกี่ยวกับเรื่องความร้อนป่วยนาน นะแล้วก็ทั้ง ทั้งตัวคุณและของคนในบ้านด้วย แม้นว่า เอ่อ ดาวสหัสชะเนี่ยมันจะได้อุจจาภิมุขแล้วเข้ามาจรทับในลัคนาของคุณ นะแล้วก็ดาวประจำตัวคุณก็เข้ามาจรมาเป็นเกษตรมันจะมันจะไล่ไล่ไปดีก็จริงอยู่แต่ว่าด้วยดาวเสาร์ดาวคู่ครอง อะไรที่เป็นคู่ทุกอย่างของคุณในชีวิตคุณในเดือนสิงหาคมคุณ มันเปราะบางคุณต้องระวัง ระวังให้มากเพราะว่า <coughs> ดาวมันเดินไม่ปกติ เนาะ คือกรกฎเนี่ยอย่าน้อยใจนะคือ ดูทีไรอ่ะ ความรักเนี่ยก็กระท่อนกระแท่นมั่งหรือไม่ก็ดีแป๊บแป๊บบ้างหรือไม่ก็คือจังหวะดาวมันเป็นแบบนี้ด้วยไงเพราะว่า เอ่อดาวความรักคุณอ่ะมันคือดาวเสาร์แล้วเสาร์มันอยู่สองปีครึ่งแล้วเสาร์มันอยู่ในตำแหน่ง มรณะมรณะเนี่ยถือว่า เป็นเคสที่หนักสุดแล้วในทั้งหมด สิบภพเนี่ยสิบ หมายถึงว่าเอ่อภพร้ายๆเนี่ยนะภพอริ ภพ เอ่อวินาศ ภพมรณะ มรณะเนี่ยที่บอกว่ามันร้ายมากก็คือ มันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพไงถ้าเกิดว่ามันหนักอยู่แล้วมันก็ไปได้เลย ดังนั้นไปเช็คดาวในของพวกคุณก่อนเนาะชาวราศีกรกฎนะคะ แต่ว่าเรื่องการเงินเนี่ย วิเศษสุดเลยอะวิเศษสุดเลยอะ ถ้าถ้าถ้ามีคดีความเรื่องมรดกก็อาจจะชนะนะอาจจะชนะ นะคะ แต่ว่ามันมันยากที่จะคาดเดาได้ จากดาวเสาร์เนี่ยเพราะว่าเสาร์คู่สัญญา คู่สัญญาหรือว่า คู่รักคู่แค้นคู่อะไรทั้งหมดเนี่ยมันก็ ก็ค่อนข้างที่จะแบบ อืมไม่ ไม่ได้ดังใจเราไม่ได้ดังใจเรา ยังไงเสียก็แนะนำชาวราศีกรกฎเนาะ ว่า ให้ ไป ใส่บาตรทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ เนาะ อันนี้แนะนำนะ ว่า เอ่อใส่บาตรทำบุญจะจะได้ผลโดยตรง แล้วก็ แผ่เมตตา ขอให้สุขภาพเราสุขภาพผู้ใหญ่แข็งแรง นะในเดือนนี้นะคะ เป็นห่วงเป็นใยกันเนาะ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราก็พอแล้วชื่นใจ นะคะมันยุ่งจริงเลยนี่แมวลูกสาวนางบาลอน วันนี้ไปก่อนขอบคุณค่ะบ๊ายบาย <laughs> จะกระตึกกระตักหน่อย